ถึงคิวถ่ายคันปาก3เมตร20แล้วนะครับ ข้างๆ105ปากเดิม คันนี้ DC 105X ปาก3เมตร20เซน อ้าว ข้าวล้มเหมือนกันเลยนะครับ สวนรวงยาวเลยนะครับลายนี้ลายที่เข้ามาทางกล้องนะครับ แปลงเท่ากันเลยนะ แปลงนู้นแปลงนี้ ความยาวเท่ากัน ปากเดิมโดนไปแล้ว โดนแดกไปเรียบร้อยหนึ่งครึ่งรอบ ปากขยายกลับลำไปแล้วนะครับปากเดิมเพิ่งมาถึงจุด กลับลำ ไม่อยากใส่ฝาครอบดีนะ เป็นไงล่ะ โอ้ไปเบาๆนุ่มๆเลย ไม่ได้เร่งรอบเยอะนะครับเดี๋ยวผมพาให้ดูรอบประมาณ 2,000 นิดๆเองนะครับ บางคนอยากรู้ว่าถ้าขยายปากใหญ่ขนาดนี้ใช้รอบเครื่องเยอะไหมนะครับ ใช้รอบเครื่องเบามาก นะครับ 2,000 กว่า 2,000 นิดๆเลยเลข 2,000 ขึ้นมาหน่อยเดียว ทั้งประหยัดงานเสร็จไวนะครับครบหมดเลย จะน็อกรอบไหม น่าจะน็อกนะครับ ไปนิ่มๆเลยเดินนิ่มๆเลย ไปนิ่มๆเลยกินเกลี้ยงปากไป จะน็อกรอบแล้วไปเดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกัน